ครับผม DDdew X Monter วันนี้กับเกม Pixel Painter กดไปเลยโอ้โหลำบากมาก ตอนนี้ลำบากมากเลยเขาพูด เฮ้ยผมโซ่เลยเฮ้ยเฮ้ย เปิดขึ้น ปีศาจเหรอ จะว่าอะไรดี ปีศาจ อืม สัตว์ประหลาดตัวใหญ่แล้วกัน ไม่เอาอ่ะปีศาจ อืม มังกรแล้วกัน ปี ปีศาจเราจะวาดแบบนี้แล้วกัน เพราะเรา ไม่จะวาดตัวอะไรดีปีศาจ เฮ้ย มังกร เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกระเพา วาดปาก คือ ตาแดง คือ ของเขา
เป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์จริงๆ รู้สึกเหมือนยุคสมัยหนึ่งได้จบลงไปแล้วเลย
เฮ้ย
ฉันก็อยากเห็นด้วยตาตัวเองบ้างตรงนี้ฉันน่าจะจินตนาการมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็ดีหรอก
เขา
ถึงเขาจะเลิกเป็นนักกีฬาแล้ว แต่บางที
เบี้ยว
จะเป็นผู้คุมทีมและช่วยสร้างยุคทัพทีมใจแอนอีกครั้งก็เป็นได้นะ
เออเออ ตกแต่งสีไปนิดนึง
ถ้าเป็นแบบนั้นเบสบอลก็จะยิ่งสนุกขึ้นไปอีกโบ ตำนานของนางาชิมะจริงๆอาจจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้นก็ได้นะ เลิกเล่นแล้วแต่ยังสร้างความฝันให้เราอยู่นางาชิมะนี่ถือจริง สมแล้วล่ะที่เป็นบิ๊กโนใจแอน
โอเค จากนั้นไงต่อ พื้นหลังต้องนะว่า นี่อย่างนี้ ไม่เหมาะไม่เหมาะ แดงแล้วกันแดง นี่สัตว์ประหลาด
แบบนี้เหรอครับ
โคตรประหลาดประหลาดหอยห้องกร เขาดูตรงนี้ โอเคยังว่าทันอยู่ นั่นคือชื่อของผมคือดิวนั่นเองดิวดิว ธรรมดาก็คือดิวเฉยดิวดิว ดิวนั่นเองดิวนะดิว โอเค คนอื่นเป็นวาดเป็นสัตว์ประหลาดแล้ววาดคนที่เป็นมังกรนั่นแหละ ให้ใครดีอืม นี่อะไรกัน
หูยการ์ตูนมารุ
โอเคโอเค
ตั้งแต่สิบเจ็ดปีก่อน ตอนนั้นมารุโกะอยู่ปสามใช่ไหม
ครบใช้ ตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงพี่เรากำลังพูดกันเรื่องการ์ตูนมารุโกะนั่นเองนะพี่เราดูอยู่นั่นเองนะ คราวนี้ก็จะมาเล่น Pixel Paint ตอนนี้โอเคภาพวาดของเราใครจะโหวตให้บ้าง ขอร้อง นอมีคนโหวตให้เราด้วยหน้าตาดีนะไม่มอง <coughs> เราต้องชนะ ได้เลย โน่ชนะแล้ว
คราวหน้าพวกเรา
<coughs>
และอยากจะร่วมงานกับมารุโกะจังมากเลยค่ะ
โอ้เกมค้าง วันนี้ก็ยาวมากแล้วงั้น คราวนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะไปแล้วบ๊ายบายไปแล้ว